สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับช่องผมนะครับตำราเซียน PK The Series นะครับ ใครเข้ามาแล้วก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ การก่อนอื่นกันเลยนะครับก็มาพูดถึงชื่อช่องก่อนนะครับ ที่มาของตำราเซียนนะครับก็ว่าสงสัยนะครับว่าติดร่างมันเซียนตรงไหนนะครับกายกตัวอย่างนะครับคำว่าเซียนมันแล้วแต่นิยามของคนคิดของคนใช้นะครับมันไม่เหมือนกันนะครับในนิยามของผมว่าคำว่าเซียนนะครับคือเอาตัวเองรอดหาเลี้ยงตัวเองได้นะครับและก็อยู่ในสังคมได้ก็คือว่าเซียนแล้วนะครับ กามายกตัวกวนแค่บ้านนะครับคือนั่นก็คือมันไม่ผ่านนะครับในรูปแบบ อีกเซียนนะครับก็คือสามเนียนเซียนน้ำนะครับนั่นก็ถือว่าเซียนเหมือนพวกหมานะกามาเข้าเรื่องกันเลยนะครับกาวันนี้กาผมยกตัวอย่างนะครับการใช้ชีวิตบนนู้นนะครับการที่ว่าเราไปติด สายยาวหรือว่าเขาเรียกว่าไปติดสนามฟางนะครับกาพอดียกตัวอย่างหนึ่งตัวอย่างก่อนคือเอามาจาก เรื่องเล่าในคุกนะครับบายพี่หรั่งพระนครนะครับก็ผมไปฟังมาถึงกับผมหยิบหัวข้อตรงนี้เอามาพูดเอามาลงในช่องของผมนะครับก็กรณีที่แกพูดถึงการวางตัวของคนตายและแกการที่แกได้สัมผัสนิสัยใจคอของคนตายนะครับก็อยากให้เอาตรงนี้อยากฟังอยากให้ได้มาฟังนะครับจากที่ปากผีเขาได้มาสัมผัสคนตายนะครับและก็อยากให้คนตายได้เก็บได้เอาไปพิจารณานะครับว่าเราสมควรไปวางตัวพันพื้นนะครับกับคนบ้านเพื่อนเขามองเรา อยู่ในรูปแบบนี้นะครับเราก็ต้องยึดในรูปแบบนี้วางตัวให้อยู่ได้นะครับกับตรงนี้นะครับย้ายเสียนะครับในฐานะที่ว่าเข้าการตีแล้วนะครับว่าคนตายวางตัวดีนะครับรักพวกพ้องนะครับและก็มีคนตายอยู่ข้างๆอุ่นใจนะครับนี่ก็คือสุดๆนะครับคนบ้านเราที่ว่าคนตายใจใหญ่นะครับนี่ก็คืออยากให้เอาตรงนี้นะครับ เก็บข้อดีที่ คนจังหวัดอื่นคนภาคอื่นเขาได้มองนะครับว่าเราเป็นคนที่ว่ารักพวกพ้องนะครับรักพี่น้องไม่มีคำว่าไอ้นาไว้ล่างลอกนะครับนี่ก็คืออยากเอาตรงนี้ให้คนตายได้ยึดได้คิดนะครับว่าเราสมควรวางตัวพันธุ์พืชนะครับมันก็มีทั้งดีไม่ดีมันก็แล้วแต่นะครับมันก็ปะปนกันไปไม่ใช่ว่าเราคนตายดีทุกคนมันก็ไม่ใช่นะครับกายแย่ๆแต่ก็อยากให้เอาตรงนี้ข้อดีมา ส่งเสริมมาได้รู้นะครับการวางตัวนะครับว่าสมควรวางตัวกันแนวรูปแบบพันธุ์พืชนะครับการไม่มีได้มากไปชมกันเลยนะครับ
นะคือโอตามานโอสุราษฎร์นะครับ โอสุราษฎร์นี่ก็เจอที่วัยหนุ่มนะครับเนื่องจากตอนนั้นเนี่ยเหมือนกับ บ้านใต้เนี่ย ไปสร้างปัญหาตามเรือนจำภาคใต้นะครับ น่าจะเป็นเรือนจำนครเรือนจำสุราษฎร์เนี่ยแล้วเขาก็ส่งย้ายกันขึ้นมานะโดยทุกคนเนี่ยมีสลักใบแดงนะสมัยก่อนเนี่ยมันยากมากเลยนะครับที่ว่าจะส่งคนใต้เนี่ยขึ้นมาอยู่ภาคกลางเนี่ย หมายความว่าคนพวกนี้ต้องสร้างปัญหามากเขาเผาเรือนจำทะเลาะวิวาทสร้างความวุ่นวายกับเจ้าที่นะส่งกันมาเยอะมากเลยนะครับแล้วตอนนั้นเนี่ยผมลงแดน7เนี่ยผมเจอแล้ว สไตล์ของพวกคนใต้กลุ่มนี้นะคือโอตามาเนี่ยแก๊งของเขาเนี่ย40-50 คนเนี่ยคือสักตามานแบบนี้หมดเลยนะ เหมือนเลแบนนะ โอ้โหน่ากลัวมากเลยผมเจอเนี่ย40-50 คนเนี่ยเซตนี้หมดเลยแต่พอเขามาเนี่ยเนื่องจากเขามีสลักหลังเขาสร้างปัญหาให้กับทางเรือนจำภาคใต้ พอมาวัยหนุ่มในยุคนั้นเนี่ยมันก็มีใบสั่งให้ จากการ 40-50 คนเนี่ยคือโดนลุมนะโดนลุมทำร้ายก็จับกระจายแดนต่างๆไป ผมย้ายไปแดน4เนี่ยไปเจอโอตามานเป็นพ่อบ้านบ้านใต้วันนั้นนะมีเด็กบ้านอยู่เขา 40-50 คน เหมือนโอก็ถูกบีบถูกบ้านกลุ่มต่างๆเนี่ยบีบนะฮะบีบนู่นบีบนี่คือบีบบ้านของโอเนี่ยโอตามานเนี่ย แต่โอตามานก็ผมก็พยายามจะดูแลเขาผมกับหนุ่มมาทองก็ดึงมาเป็นเพื่อนกันนะดึงโอในบ้านใต้ให้มาอยู่ด้วยกันนะเพราะเรารู้สึกว่า เวลาเราไปไกลที่เนี่ยบางครั้งเนี่ย กฎของคุกเนี่ยมันบีบคั้นมันเอาเปรียบทั้งที่เราก็ไม่ได้เป็นโจทย์กันกดขี่ข่มเหงทุกอย่างทั้งที่เราไม่ใช่คนที่ทะเลาะกันนะครับพวกผมกับหนุ่มมาทอนเนี่ยก็ไม่ชอบผมก็เคยถูกทำร้ายถูกบีบถูกกดครับผมก็เอามาดูด้วยกันพออยู่แดน4เสร็จผมก็ย้ายมาแดน2พวกโอก็ย้ายกันมาอีกนะบ้านใต้ย้ายมาอีกเสร็จแล้วโอตามมาเนี่ยก็พอพวกเราทะเลาะวิวาทมีเรื่องกันโอก็อยู่เซตบ้านเราก็ถูกเจ้าที่ตียับขึ้นมาเลยนะงั้นเป็นอันว่าคนใต้เนี่ยใจถึงมากถึงแม้ว่าเขาจะมีคนน้อย 3 4 5 คนบทเขาจะเอาจริงเขาก็เอาจริงสิ่งที่ผมชอบคนใต้คือหนึ่งเขารักพวกจริงๆฮะ มันเป็นเหมือนคนต่างจังหวัดนะครับผมค่อนข้างจะคบคนต่างจังหวัดเยอะคนต่างจังหวัดมีสายสัมพันธ์ที่ดีหมายความว่า เขาไม่ค่อยหน้าไหว้หลังหลอกไม่ค่อยกระล่อนนะฮะผมเป็นคนกรุงเทพผมรู้ดีตัวผมเองก็เป็นคนกระล่อนปิ้นป้อนนะครับเวลาผมคบคนต่างจังหวัดผมรู้สึกว่าเขาจริงใจและคนใต้เนี่ยใจใหญ่เอาจริง มีคนใต้อยู่ข้างๆเป็นเพื่อนเนี่ยอุ่นใจนะฮะในมุมของผมนะครับนี่ก็คือเรื่องราวที่ผมเจอ2นักโทษคนนี้ในเรือนจำนะ
นี้นะครับก็จบกันไปแล้วนะครับ เป็นเรื่องราวนะครับ ที่ผมได้ฟังและก็ผมประทับใจนะครับ ประทับใจแทนคนใต้นะครับ ที่พี่เขาได้พูดถึงนะครับ ในการวางตัวนะครับ ในการสัมผัสนะครับ ที่พี่เขาได้สัมผัสนะครับกาก่อนอื่นก็ขอขอบคุณเรื่องดีๆนะครับบายเรื่องเล่าในคุกนะครับบายพี่หรั่งพระนครนะครับใครอยากฟังเรื่องเต็ม EP เต็มก็ไปติดตามในช่องพี่เขาได้นะครับ เรื่องเล่าในคุกนะครับ ของพี่หรั่งพระนครนะครับผมก็หยิบในเรื่อง EP ของพี่เขาในข้อดีนะครับ ที่เขาพูดถึงคนตายนะครับ ก็เอามาลงในช่องผมนะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับแค่นี้นะครับ เดี๋ยวจะผมไปเจอตรงไหนดีๆนะครับ ผมจะไปทำใคร ติดตามการวางตัวของใครนะครับก็ฝากกันด้วยนะครับ กับช่องตำราเซียน PK The Series นะครับ กับผมนุกนิกตำราเซียน PK นะครับ สวัสดีครับ